อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับวันนี้เราก็จัดคันตัวใหม่นะครับจากค่าย Storm นะครับโอ้โหรอกันมานานรอมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับในที่สุดก็มาสักทีนะครับ นะกับเจ้า Storm นะครับ Discovery ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด โคตรหล่อครับตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับ blank นี่เรียวเล็กแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยแหละคือสู้ตัวแพงๆได้เลยนะครับไกด์เป็นฟูจิอ้าวเดี๋ยวเรามาไล่ ไล่ให้ดูกันเลยนะครับนี่ก็คือเปิดลังปุ๊บก็หยิบมารีวิวเลยนะ ตัวนี้จะออกเป็น body นะครับ body เขาจะออกเป็นสีชานะครับแต่ว่ายิงยิงกากเพชรอยู่ข้างในนี่เห็นไหมครับพอมันโดนแดดนะครับมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหมครับมันวิงวิงนี่โคตรหล่อนะครับตัวนี้ นะครับท่อนล่างเป็น X-Cross นะครับมาพร้อมโลโก้ Storm นะครับดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตนะครับ receipt ฟูจิ นี่ receipt ฟูจินะครับอย่างหล่อเลยครับก็คือใส่ของดีให้ ตัวนี้จะออกไปทางสีส้มทองแดงนะครับก็คือเขาแต่งมาแนวนี้นะครับหล่อๆนะครับสีแปลกดีครับแต่สวยบอกได้เลยว่าถ้าโดนแดดเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับท่อนโคนเป็น X-Cross นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Discovery ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะ ก็เข้ามาถูกจังหวะพอดีนะครับหน้าฝนนะครับก็ไอช่อนชะโดนะครับ กำลังโหดนะครับตอนนี้นะครับกระสูบนะครับต้องรีบจัดด่วนๆเลยนะครับเข้ามาแต่คันสองท่อนนะครับความยาวหกฟุตเก้า หกฟุตเก้า สองท่อนนะครับพกพาสะดวกนะครับตีเหยื่อกันแบบไกลๆเลยนะครับเข้ามาสอง weight แปดสิบเจ็ดนะครับกับ weight สิบ ยี่สิบนะเรามาเริ่มจากเจ้า weight แปดสิบเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับนี่ แน่ยิงทรายมาครับสีวิงวิงเลยครับ weight แปดสิบเจ็ดความยาวหกฟุตเก้า สองท่อนตีเหยื่อเริ่มต้นเจ็ดกรัมถึงยี่สิบห้ากรัมเป็น fast action ตัวนี้ปลายค่อนข้างไวนะครับก็ใครที่เอาไปเดินพวกหนอนยงหนอนยางกบยงกบยางเนี่ยได้หมดเลยนะครับปลายเขาจะให้ความไวที่ดีนะครับว่าเป็น fast action นะครับตัวนี้ที่ผมลองสะบัดสะบัดดูนะครับผมว่าสามารถตีเริ่มต้นได้ตั้งแต่ห้ากรัมเลยนะครับห้ากรัมเนี่ยก็สามารถจะเริ่มต้นกับเจ้า weight แปดสิบเจ็ดได้แล้วนะครับ ส่วนสายโหด นะสายโหดที่จะเอาไปตีแม่คอกนะครับตกไอโดจิบนะครับหรือว่าตกพวก งานแบบอะไรนะปลาแค่น้ำไหลนะครับช่วงนี้ก็มีลูกค้าไปตามหากันเยอะนะครับ นะ ก็กระสูบน้ำไหลนะครับถ้าน้ำแรงๆหน่อยเราอาจจะใช้สิบ ยี่สิบนะครับแต่ว่าผมแนะนำแปดสิบเจ็ดนะครับสำหรับงานกระสูบมันจะสนุกกว่าเนาะมา weight สิบ ยี่สิบนะครับตีเหยื่อเริ่มต้นเจ็ดกรัมถึงสามสิบสองกรัมนะครับเป็น fast action เหมือนกันก็สำหรับสิบ ยี่สิบผมสะบัดดูแล้วนะครับก็ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดกรัมขึ้นไปนั่นแหละเพราะว่าเขาค่อนข้างแข็งหน่อยก็สำหรับคนที่ชอบตีเหยื่อใหญ่ นะครับมันก็ตาม weight อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบตีเหยื่อใหญ่นะครับหมายค่อนข้างที่จะรกเป็นป่าเป็นเป็นหญ้า นะเป็นแนวสาหร่ายนะครับหรือว่าตามประตูน้ำนะครับที่น้ำแรงๆนะครับต้องการคุมปลาให้ออกจากเสาออกจากประตูนะครับก็อาจจะใช้ตัวสิบ ยี่สิบนะครับ นะก็เลือกให้เข้ากับการใช้งานนะครับพวกนี้มันอยู่ที่ว่า เราเลือกเข้ากับการใช้งานไหมเข้ากับเหยื่อเราไหมเข้ากับรอกเราไหมนะครับนะมันก็จะใช้งานออกมาได้ดีที่สุดนะครับ บางคนโอ้โหซื้อคันเวทเล็กนะแต่ไปใส่ พี อี สองอ่ามันไม่ถูกต้องนะครับคือมันใส่ได้ครับแต่ว่า มันตีไม่ออกนะครับบางคนอยากจะตีเหยื่อสามกรัมใส่ พี อี สองมันก็ตีไม่ได้นะครับฉะนั้นมันต้องแมทกันเนาะ อ่า โอเคก็พูดมาซะยาวนะครับใครที่สนใจนะครับผมได้มาเวทละยี่สิบคันเท่านั้นนะครับไกด์ฟูจิรีซีทฟูจิแบงค์ยิงทรายมานะครับ สวยๆพร้อมชุดแต่งสีส้มนะครับ อ่าบอกได้เลยว่าหล่อมาก นะครับราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่มองหาคันสวยๆนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะเน้นใช้งานครอบคลุมนะครับหล่อๆก็คือถือไปไม่อายใครแน่นอนครับตัวนี้แล้วก็สองท่อนพกพาสะดวก ใส่ท็อปตีอปอมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับใส่ท็อปดีมาให้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วไทยหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะโอเค ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับทางร้านจะฝากลิงก์ติดต่อทาง Facebook กับ ไลน์ เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางร้านไม่ได้ไปโพสต์ไว้เหมือนตอบในเฟซใน YouTube นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะโอเคงั้นก็ลากันไปก่อนนะครับ ใครมองหาคันสวยๆนะครับเอาไว้ล่าชะโดนะครับช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็รีบจัดได้เลยนะครับเวทสิบยี่สิบผมแนะนำนะครับใครที่จะเอาไปตกปลากดช่วงนี้นะครับมันมาก นะครับแล้วมันเป็น fast action เวลาไอ้กดมันกินนะครับตึ๊ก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 เนี่ยรู้สึกแน่นอนนะครับแนะนำเวทสิบยี่สิบช่วงนี้นะครับสนุกนะโอเคงั้นลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ